นะ
สุดยอดพี่ใช้ยันสี่แสนเจ็ดนะ
พี่วิ่งทางไกลตลอดนะ
โอ้โหคุ้มสุดเลยพี่ คันนี้นะฮะเดี๋ยวถ่ายคลิปไปด้วยเลย
อ่า
พี่เป็นเจ้าของ Honda Freed
อ่า
เยอะที่สุดตั้งแต่ผมเจอมาแล้วนะฮะคันนี้หมายถึงว่าถือว่าใช้แคทคุ้มสุดละ
จริงอ่ะ อ่า
เร็วๆนะ เร็วสุดชีวิตคือหกหมื่น
จริงอ่ะ
เร็วสุดชีวิตลงมาอีกก็คือแปดหมื่นกลางๆจะแสนห้าถึงแสนแปดที่แคทตันแล้วก็ส่วนใหญ่เราก็สองแสนกว่าแต่พี่ใช้โคตรคุ้มเลย
โอเค อ่า สี่แสนเจ็ด
สี่แสนกว่าแสดงว่าพี่ดูแลรักษารถดี
ก็ก็โอเคอะพี่เป็นอะนะ
เออไม่งั้นไม่ถึงขนาดนี้พี่
ตอนแรกลบโค้ดอ่ะลบลบไปก็ใช้ได้หกเดือน
ฮะแล้ว
แล้วแล้วค่อยๆลดลงลดลงลดลง
ก็มาค่อยๆแล้วพี่มันถึงกาลเวลาละ
อ่า และส่วนไอออกซิเจนอะไรก็เปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับคันนี้ก็เปลี่ยนแคทนะฮะ
อ่า
นะฮะก็เดี๋ยวเปลี่ยนทีก็ก็ใช้ได้ก็ใช้ได้อีกแต่ว่าอันมันเหลือลูกมันเราทำเป็นแคทลูกเดียว
อ่า
มันไม่เหมือนของศูนย์ของศูนย์มันทำสองลูกใช้สองลูกก็ได้มันก็จะยาวนานกว่าแต่ทีนี้ค่าใช้จ่ายมันแพงผมก็เลยร่นให้ใช้ลูกเดียวก็พอแล้วพี่
อ่า ก็ไม่ไร
ก็ใช้ได้นานนะ
ต่อไปง่ายก็เอาเปลี่ยนตรงนี้ง่ายๆไง
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ไม่แพงก็ยาวก็นานอยู่ถ้าพี่ยิ่งขับรถ
พี่ก็วิ่งมาเปลี่ยนง่ายๆอ่า
ใช่ใช่ครับใช่ ก็นี่นะฮะคันนี้เป็น Honda Freed นะครับมีปัญหาเรื่องแคทนะใช้รถมาเยอะแล้วก็เปลี่ยนแคทใหม่ก็จบนะฮะสนใจนะเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องท่อแคทมาอาร์ท่อซิ่งจบแน่นอนนะครับทุกคันคันนี้พี่เขาดูมาจาก YouTube เหมือนกันไปแล้วครับขอบคุณครับ โหเดี๋ยวพี่คุ้มอ่ะ